สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Theme Park Tycoon 2วันนี้อยู่กับบีมเดี๋ยวแปะเครดิตให้โอเค พื้นเป็นแบบนี้ดีไหม
เฮ้ยจะเข้ามาทำไมวะลูกค้า
<laughs>
ลูกค้าคนยังไม่เข้ามา มันยังสร้างไม่เสร็จ
ดู
ลูกค้า
เรียงกันมาเป็นแถวเลย
ค้าคะ ลูกค้ามึงออกไปก่อน
เราทำเป็นไอ้นี่ไหมทำเป็นทางแบบเนี้ยแล้วก็ตรงกลางใส่เป็นน้ำ เอาไหม
เออได้ได้ได้
ตรงนี้ใส่เป็น กระจกไหมขอบตรงเนี้ย
เออได้ได้ไปกระจกไปกระจก
อ่ะใส่เป็นสีนี้ดีกว่า มันจะดูดีกว่าไหม
อุ้ยมีดอกบัวด้วย
มันไม่ใช่ดอกบัวมันเป็น
อุ้ย ออโต้
ใบบัวดิมันคือใบบัว ตรงนี้ใส่เป็น
ไม่ว่าดอก
มันคือใบบัวดิ มัน เราต้องใส่ถังขยะ
มันไม่ใช่ใบบัว
มันคือใบบัว
มันไม่ใช่ใบบัว
มันคือใบบัว
เคยเห็นป้าที่มันเป็นไอเนี่ยมันจะเป็นที่เที่ยวอ่ะแล้วก็จะมีที่แบบ ที่ยืนบนใบบัวได้อ่ะ
ไม่เคยว่ะแต่ก็อยากไปอยู่นะ ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ก็อยากลอง
นี่แล้วก็ เป็นทางแยกดีไหมทางแยกไปทางอันนี้
ไม่ทางแยกทำเป็นตรงกลางเลย ตรงเนี้ยทำเป็นที่ใหญ่ๆเลย ตรงกลางทำเป็นอนุสาวรีย์
โอ้ย ก็บอกว่ายังสร้างไม่เสร็จไงอีลูกค้ามึงมารีบอะไร อีลูกค้ากลับไป
แล้ว คอยดูพอมันมาเดี๋ยวมันก็จะมาทิ้งขยะใส่คอยดู รอดูมันทำนะ ตรงกลางทำเป็นอนุสาวรีย์ป่ะ
กูอยากทำเป็นน้ำพุอ่ะ
ทำได้
น้ำพุเอาน้ำพุ
แป๊บนะ
เขาจะเอาน้ำพุเขาอยากซื้ออ่ะ
อ่ะแล้ว ตรงกลางก็เจาะถ้า
ซื้อได้ไหม
EP 1ทำได้แค่1ชั่วโมงนะมันจะยาวตรงกลางทำเป็นน้ำพุยังไงดีอ๋อรู้แล้ว
กิน นี่ต้นไม้เป็นรูปหัวใจ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ขอคิดก่อน
นี่เขาจะเอาทางเข้าให้มันเป็นต้นไม้ตรงนี้ดีไหม
แล้วแต่
อันนี้อ่ะ
ข้างหลังกูทำเป็นไอ้นี่ไหม น้ำพุ
ทำน้ำตกดีกว่า
น้ำตกเดี๋ยว มันพื้นที่มันไม่พอ นะใจเย็นๆตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีนี้แล้วกันตรงนี้ก็ ไม่สวยไม่สวย เปลี่ยน ไม่เอาอ่ะไม่สีมันดูไอ้นี่ไปประมาณนี้ได้ปะ มันดูแปลกๆไปอ่ะ
อุ้ย
นี่เริ่มมันก็โอเคป่ะนี่แค่เริ่มนะ
นี่เขาได้กินสายไหม
ใส่ไหม อ๋อ
มันกดกินยังไงอ่ะ
ไม่รู้กินยังไงเอ่ยไม่รู้ เนี่ย จริงๆแค่นี้มันก็จบ EP 1ได้แล้วนะ นี่แค่10 นาทีเอง
นี่นี่นี่เอาตรงนี้ไหม จะสร้างไอ้
ไหนไหน
กูคิดว่ากูอยากสร้างให้มันเป็นเครื่องเล่นใหญ่ๆตรงเนี้ยพวกม้าหมุนอะไรตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูทำให้ดู
ม้าหมุน
กูทำอะไรให้ดู
ฉันกลัวจังเลยฉันกลัวตกมาก เธอช่วยฉันด้วย
เยอะ
ฉันจะตายฉันจะตาย
ตายไปเลยนะ
ฉันจะตาย
<laughs> ตายไปเลย
ฉันจะตายช่วยฉันด้วย
ตายไปเลยตายไปเลย
ฉันจะเล่น
ไม่ให้เล่น เล่นทำไม
ฉันขี่ม้า
ไม่ให้ขี่
ฉันขี่ม้า
ไม่ให้ขี่
ฉันขี่ม้าตัวสีขาว
มาโพนี่
เอ้ยลูกค้าไปไหนก็บอกว่าโอ้ยมึงฟังรู้เรื่องไหมเฮ้ยใครบอกให้เล่นวะยังไม่เปิดเลยเฮ้ย เอ้ย
เปิด
เอ้ยอยากเอาเป็นสระน้ำอ่ะมึงมีปะ
เนี่ยกูจะทำสระน้ำมึงเดาถูกด้วย
สระน้
มันแหว่งหน่อยนะ ไอ้ตรงต้นไม้ตรงเนี้ย <laughs> แหว่งหน่อย
ำทำไมมันแหว่งอ่ะ
วางไม่เป๊ะไง ตรงนี้เดี๋ยววางเป็นคริสตัลแล้วกัน
อ๋อ มาค่ะ เล่นเสร็จแล้วค่ะอีไงอ่ะมันจะพาเราจมเหรอ
จมขึ้น และ
เอามันนั่งเฉยๆเหรอ
เออ นั่งเฉยๆแล้วมันก็จะพามึงไป มึงต้องไปนั่งข้างหน้าเว้ย
ว้าว อะไรอ่ะ เดี๋ยวกูหมุนก่อน เฮ้ยมันคือ กูวางเลยนะ
เออ
What is that
มึงวาง
เอาทำไมกูวางผิดทางล่ะ อ่ามันเป็นสไลเดอร์
อ่ะ
เปิดยังเนี่ย
เปิดแล้ว
เย้
ตรงนี้รู้สึกว่าลืมใส่ถังขยะ
กูราโต โอ้โหคนเยอะชิบหาย
คนโคตรเยอะอ่ะ
แต่พอซูมไกลๆก็เห็นแค่เราสองคน
ใช่ Hello sir
อะไรวะเอ้ยว่าไงวะน้อง
ใครไม่รู้อ่ะกูตอบกลับไปก่อน
เอ้ยว่าไงวะน้อง เอ้ยไงวะน้อง I run me C plus special sir
เซอร์แปลว่าอะไรท่านเหรอ
คุณนั่นแหละนายนายเฮียอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ โอ้โห มีที่ฟาร์มเงินด้วย First this Jurassic World
First
ทำเป็น Jurassic World เลยเว้ย
เฮ้ยน่าเล่นว่ะ
เต็มพื้นเลยมึงเห็นข้างล่างปะขยะเต็มเลย
You
มึงเห็นว่านั่นอะ
เออ Take your body hand โยว่าแล้วอ่ะเออ Take your body one more day มีอีก็
มันมีอีกเฮ้ย
ป้า You know can take you long me take your back oh hey what
เป็นชั่วโมงกว่าจะทำอันนี้ได้
hand ทำมันไหนอ่ะ
ที่มันบอกเนี่ย
Yes I got my head but
<laughs> เอ้า จบแล้วเหรอวะ
อีกแล้วเหรอ
ถ้ำหิมะ
Cave Snow
เอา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 เฮ้ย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 รอด้วย
อ่ะ
รอด้วย
แล้วกูได้อยู่หลังสุดไง
กูอยู่หน้าสุดเนี่ย
อู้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 เยี่ยเสียวเสียวเสียวซอนซอยเสียวซอยเสียวเสียวทีสุน
<laughs> เดี๋ยวต้องใส่
เสียวเสียวเสียวทีสุน ตีสุดเสียวเสียวตอนซอย S S S R I Oh my gosh
ที่นี่ไม่มีสะพานทอด
เทนบาน โย R E R R R
มึงหลุดไปอีออยอีออยได้ไงวะ
R E R
ว้า
E R E R
มึงรู้ป่ะมึงมาเล่นแบบเนี้ยคือมึงมันตัดยากเลยอีออยอีออยที่มึงทำเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันตัดคือแม่ง entertain ก็จริงแต่ว่ามันก็ เฉยๆนะกลางๆที่มึงทำ ตรงนี้เว้นไว้นะ
ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นอะไรดี
Plane right ปะ plane อะ
เอ้ยวางทับกูทำไมวะ
ว่าง
เอ้ยวางทับทำไมวะ
ปึ๊บ <laughs> กูจอง
เฮ้ย อีออย
แล้วมึงไม่สร้างทางเข้าทางออกอะ
เออว่ะสร้างทางเข้าทางออกอยู่ข้างหน้า เนี่ยออยนี่ออยออยออ
มันไม่มีทางเข้าทางออกตรงนี้กูก็ทำเป็นห้องน้ำ
ย ก่อน
แล้วก็หมวกไดโนมาแปะไว้ตรงนี้ ส่วนบางส่วนของตรงนี้กูก็ทำเป็นซีด
ให้ไออุ่นใจเราพบ กัน ฉัน
เดี๋ยวกูออกไปแปะถังขยะก่อน
เธอ
สำหรับวันนี้ทุกคนขออนุญาตลาไปก่อน จบ EP แรกแล้ว EP แรกก็ได้
บายบาย
EP แรกก็จบได้จนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่มาดูรับชมจนถึง <laughs> รับช
แล้วชน
มจนถึงท้ายคลิปนะ ไปได้แล้วไปได้แล้วปิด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 